สวัสดีค่ะ ก็มาให้ดูตัวอย่างนะคะ ไพ่ Love Messages Oracle Card ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ที่หมอน้ำสร้างเมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นก็คือทำช่องทำช่อง YouTube นะคะทำช่อง YouTube ตั้งแต่ปี สองพัน รู้สึกปี สองพันสิบเก้า ที่เริ่มทำเข้มข้นเข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ ในเวลา สอง ปีก็ยอด Subscribe นะคะ ยอดคนติดตามจากช่อง YouTube หรือว่าแอปแดงก็เป็นแสนกว่าคนนะคะ แสน Subscriber คือบอกเลยว่าชุดเนี้ยไพ่ชุดเนี้ยมีส่วนแห่งการเติบโตของช่องนั้น เพราะว่าตอนที่เปิดอ่านไพ่ชุดต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีไพ่ชุดนี้ในการสร้างสีสันในการเยียวยาด้านความรักเนี่ย ผู้คนจะแบบว่า ชอบมาก ชอบที่จะฟังบาง คลิปแรกๆเนี่ยหมอน้ำมันจำได้เลยว่าหมอน้ำแบบเปิดแค่ห้าข้อความนะคะ แต่ปรากฏว่าหลังๆมา เอฟ ซี ที่ติดตามในตอนนั้นก็บอกว่าขอสิบข้อความเลยได้ไหมอะไรเงี้ย มันโดนโดนอะไรเงี้ย ก็เป็นไพ่น้องคิวปิดที่หมอน้ำแบบรักแล้วก็ขอนำเสนอมากๆเลยในตอนนั้นนะคะ ก็ได้มาสร้างนะคะ ออกมาเป็นอย่างนี้เนาะมีสตอรี่นะ ภาพวาดเนี่ยเนาะหมอน้ำให้ เด็กนะคะ เด็กมัธยม มัธยมหนึ่งหรือสองเนี่ยแหละจำไม่ได้ละ ให้เขาช่วยวาดเป็นเพื่อนของลูกชาย ช่วยวาดน้องคิวปิดให้นะคะ แล้วก็ให้เขาวาด นะคะ ให้เขาวาดน้องคิวปิดตรงนี้นะคะ บอกเออเอาแบบถือซองจดหมายมีรูปหัวใจนะอะไรอย่างเงี้ย ให้แบบเป็นน้องคิวปิดเนาะ แล้วก็ข้างในก็จะ แล้วก็ให้เขาวาดสองภาพ ข้างในก็จะเป็นแบบภาพน้องคิวปิดแบบส่งจดหมายรักอะไรประมาณเนี้ย เออ ซึ่งตอนนั้นนะวันนั้นก็ให้เขาวาดแล้วก็เอามา เอ่อ ให้คนออกแบบตรงนั้นยังตอนนั้นยังออกแบบตอนนั้นมันยังไม่มีแคนว่าเนาะ <laughs> ก็ยังแบบไม่มีความรู้เรื่องการออกแบบ ก็ ก็เป็นกล่องจั๊วปังนะคะ อันนี้เป็นลักษณะกล่องของไพ่น้องคิวปิดหรือว่าไพ่ Love Messages Oracle Card นะคะ เนี่ย นี่เป็นคอนเซปต์ด้านหลังมีทั้งหมด แปดสิบแปด นะคะ ข้อความ แปดสิบแปด ใบ เนาะ ก็เป็นตอนนั้นก็เป็นอ่านไพ่แนวความรักความสัมพันธ์เนาะ เป็นเรียกว่าเป็นกูรูด้านความสัมพันธ์แล้วกัน เออ ประมาณนี้นะคะ ก็ช่องนั้นนะคะ แสนกว่าซับก็ ปิวไปแล้วนะคะ ปิวไปแล้วก็มาสร้างช่องใหม่แล้ว อ่ะ มาดูนี่คือกล่องนะคะ อ่ะ อันนี้ก็ซื้อได้นะคะที่ แอป ส้มเช่นเดียวกัน เนาะ ก็ข้อความ ก็คงแบบให้ดูผ่านๆ เป็นภาษาไทยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษแปลไทย นะคะ ภาษาอังกฤษแปลไทย ก็ดูอย่างเร็วๆแล้วกันเนาะ เพราะว่ามี แปดสิบแปด ใบ นะคะ เผื่อใครจะซื้อไปทำคอนเทนต์นะคะ คอนเทนต์เรื่องความรักอะทำให้ช่องช่องโตไวค่ะ แต่หมอน้ำก็แบบ มันอะไรอะ <laughs> เรียกว่ามี passion เรื่องใหม่แล้วก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับความรักในช่องใหม่เนาะ อืม เราอยากพาคนแบบโตไปอีกโตไปอีกโตไปอีกเงี้ยค่ะตามการเติบโตของเราเนาะ ส่วนใครที่แบบว่าเอ่อต้องการปั้นช่องสร้างช่องนะ บอกได้เลยว่าการอ่านไพ่ในเชิงเยียวยาด้านความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะทำให้ช่องโตไวมากนะ โตไวมากเพราะว่าคนยังยังยังอยู่ในพลังงานนั้นเยอะอยู่นะคะก็สามารถใช้ไพ่ชุดนี้นะคะไปสร้างสีสันสร้างกิมมิคให้กับ คนที่เข้ามาติดตามเราได้นะคะแล้วประทับใจแน่นอนนะคะหลายๆช่องที่เขาโตๆ ก็สายที่อ่านไพ่มานานก็เขาเขาหลายคนก็น่าจะมีไพ่ชุดนี้ของหมอน้ำเช่นเดียวกัน <laughs> ซึ่งไพ่ชุดนี้ก็มีโอ้โหแบบหมอน้ำต้องจ้างคนที่เอ่อให้เขา ดูเรื่องของ wording ของภาษาอังกฤษนะกับไทย นะถึงสามคนเลยนะคะที่ช่วยดูว่าเออมัน มันถูกหลักไหมในการใช้คำเพราะหมอน้ำก็ไม่ได้ภาษาอังกฤษไม่ได้แข็งแรงอะไรขนาดนั้นแต่ถามว่าภาษาอังกฤษแข็งแรงขึ้น มากไหมก็มากนะคะจากวันนั้นถึงวันนี้ก็มากขึ้นมากขึ้นจากการที่ได้อ่านพวกเนี้ย ถ้า เอฟ ซี เก่าๆของหมอน้ำเนี่ยจะรู้เลยหมอน้ำอ่านคำต่อคำเลยอ่ะแบบไม่คล่องเลยนะคะอ่านผิดอ่านถูกแต่ เอฟ ซี ก็น่ารักมากนะคะในช่วงเวลานั้นแบบ เออ อ่านให้หมอน้ำแล้วก็ช่วยแปลให้มันสละสลวยซึ่งแบบหมอน้ำซาบซึ้งใจจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ เอฟ ซี เก่าบางคนจากช่องเก่าก็ยังติดตามมาที่ช่องใหม่แต่บางคนก็อาจจะ ไปเติบโตเส้นทางอื่นแล้วอะไรเงี้ยเมื่อเวลาที่เหมาะสมเมื่ออะไรที่มันใช่เราก็กลับมาเจอมาจูนกันอยู่ดีเนาะ มันจะเป็นแบบน่ารักเนาะน่ารักมากนะคะไพ่ชุดนี้คือแบบ น้องคิวปิดน่ารักมากขอบอกเลยพลังน้องละมุนมาก นะพลังน้องละมุนมากแปดสิบแปดใบนี่คือแบบ อืม คนที่แบบมาปรึกษาส่วนตัวหรือว่าคนที่ได้ฟังคลิปหมอน้ำในขณะนั้นนะเกือบ สองพัน คลิปนะในช่องที่เคยสร้างไว้หมอน้ำจะแบบ ขยันสร้างคลิปมากตอนนั้น พอรู้สึกว่าคนอื่นเขารออ่ะ <laughs> แล้วเราก็เลยลืมดูแลตัวเองเลยจ้าก็เลยเป็นที่มาของการทำ กลับมาดูแลตัวเองนะคะ สามสี่ ปีที่ผ่านมาหมอน้ำก็มา ศึกษาเรื่องของการเยียวยาตนเองเรื่องของการบำบัดพลังงานนะคะในศาสตร์บำบัดพลังงานก็เรียนรู้เยอะมากเลยจนมาเปิด นะคะ เอ่อสอนนะคะในเรื่องของการบำบัดเยียวยาตนเองเนาะซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าเราพัง นะร่างกายเราพังเนาะ ฮิวใจแต่ลืมดูแลกายนะคะ ซึ่งจริงๆทุกอย่างมันจะต้องแบบสอนรับกัน เพราะวิดีโอดูเอาเนาะ เออ จริงๆดูสักห้าหกข้อความก็ น่าจะโอเคแล้วล่ะนะคะ ก็ถ้าสนใจก็แอปส้มนะคะ ก็อันนี้ก็สั่งซื้อได้เลย เพราะว่าสร้างมานานแล้วนะคะ สร้างมานานแล้วที่แอปส้มเลยนะคะ น้องน่ารักมากนะคะ น้องคิวปิดน่ารักมาก พลังงานพลังงานน้องละมุน ก็ขอบคุณนะคะ พบกับหมอน้ำใหม่ในคลิปหน้าค่ะ